หนึ่ง
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ชนะสิงคโปร์ สามศูนย์ ครับ คว้าแชมป์ เอ้ย คว้าชัยชนะ สอง แมตช์ติดแล้วครับ เป็นไงฮะ
ครับผมก็รู้สึกดีนะครับ ดีในเรื่องของเราได้หมุนเวียนนักกีฬาลงเล่นดูนะครับแต่หลายเรื่องเพราะว่าเราเตรียมทีมสำหรับนอกจากการแข่งขันแมตช์นี้แล้วเนี่ยเราก็ยังเตรียมทีมสำหรับซีเกมด้วย ก็เลยทดสอบนักกีฬาดู เพราะว่าอย่างที่บอกว่านักกีฬาชุดนี้ค่อนข้างมีความพร้อม แล้วก็มีความสามารถในการเล่นเนี่ยใกล้เคียงกันทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้การเล่นของเราเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับ โดยเฉพาะทีมเวิร์คของเราเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าพวกเราเนี่ยนั่งเชียร์ อยู่ด้วยกันเป็นทีมนะครับ มีความพร้อมที่จะเล่น แล้วก็ มีการเตรียมตัวที่ดีนะครับ ตรงนี้ถือว่ามันสร้างความมั่นใจให้กับพวกเราเป็นอย่างมากนะครับ ในการที่จะแข่งขันในครั้งนี้ครับผมครับ
แมตช์สุดท้ายของของสายครับ ต้องเจอกับซาอุครับ เพื่อที่จะ ลุ้นแชมป์กลุ่มกัน
ครับ
ครับ เป็นไงครับ มองเป็นไงฮะ
ก็ถือว่าเราน่าจะมีโอกาสครับ เพราะตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกว่านักกีฬาเรามีความความพร้อมค่อนข้างมาก เนื่องจากว่าทางสมาคมเนี่ยส่งนักกีฬาไปแข่งขันตลอดนะครับ พอส่งนักกีฬาไปแข่งขันตลอดเนี่ยนักกีฬาก็จะมีความพร้อมในการจะเล่นทั้งสภาพร่างกาย สภาพจิตใจ แล้วก็ พัฒนาการที่ดีในการที่จะ แข่งขันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความพร้อมของนักกีฬาที่จะเจอกับซาอุแล้วก็มั่นใจว่านักกีฬาเราดีพอที่จะน่าจะสู้ได้ครับผมครับครับผม
เป้าหมายหลังจากนี้ยังมีอีกสองแมตช์คือการเจอกับซาอุและ น่าจะเป็นการชิงแชมป์กลุ่มหรือการชิงอันดับสามนี่มองยังไงบ้างครับ
ครับ ก็เราเป้าหมายคือถ้าเกิด พรุ่งนี้เราชนะนะครับ แล้วก็ ก็คงได้เป็นไปตามเป้าหมายที่จะได้ไปแข่งขันนะครับในระดับ กรุ๊ปสองนะครับเพลย์ออฟกรุ๊ปสองแต่เป้าหมายหลักก็คือว่าถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็เราเคยได้แชมป์กลุ่มมาก่อนนะครับในในในที่ประเทศจอร์แดน ครั้งนี้เราก็หวังเหมือนกันนะครับ หวังลึกๆว่าเราน่าจะได้แชมป์กลุ่มเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเราพยายามเต็มที่แล้วก็เราเราเตรียมความพร้อมนักกีฬามาโดยตลอดโดยได้รับการสนับสนุนจากทางท่านนายกสมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทยเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็มีการเตรียมทีมจากคณะกรรมการผู้บริหารเป็นอย่างดีว่าเราจะพัฒนาอย่างไรหรือว่าเติมอะไรต่างๆเนี่ยก็มีคณะกรรมการก็คอยช่วยคิดช่วยเติมนะครับ ประมาณนี้ครับ